วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันที่ต้นก้ามปูต้องไปโรงเรียน น่าเหนื่อยมาก เลิกเรียนแล้ว พี่เขาก็ <laughs> เดินหาของกิน อยากเล่นบาสแต่ก็ไม่มีใครอยู่พี่ก็ไม่อยู่สักคน กว่าจะเคลียร์กว่าจะคุยกันลงตัว นางก็เล่นน้ำจ้ะ เล่นแอ่งน้ำตรงแถวๆนั้นแหละ <laughs> เด็กน้อยถามใหญ่เลย มืดแล้วครับ เราต้องกลับบ้านแล้วครับ ก็ถามอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะมีคนมาเล่นสักที ตัวแสบจริงๆครับ กลับบ้านมาพี่เขาก็มาทำการบ้าน อาละวาดครับ อาละวาดกับแม่ครับ เขียนถูกบ้างไม่ถูกบ้าง สวยบ้างไม่สวยบ้าง โดนตีไปหลายปัวเลยครับ มีไม่ให้ลบด้วยนะ ดูนะ มีการแบบย้ำด้วยนะว่าทำถูก หน้าตาคนทำการบ้านก็จะประมาณนี้ ไม่เหมือนตอนไปเล่นเลยครับ ในส่วนของวันนี้ คุณแม่ก็ตื่นแต่เช้า พาลูกไปโรงเรียน ไปรับลูกสาย สายบ้าง ช้าบ้าง อดทนกับแม่หน่อยนะ งานแม่เยอะ ช่วงนี้ก็ยุ่งที่สุด กว่าจะได้เจอหน้าลูก เหนื่อย เจอทีก็ไม่รู้จะตอบลูกว่ายังไง ก็ได้แต่ให้กำลังใจตัวเองว่าสู้ๆนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเจ้าตัวแสบ อดทนกับแม่หน่อยนะ เดี๋ยวก็ดีแล้วครับ